Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาดูดวงภาพรวมดวงชะตา ตลอดทั้งช่วงปี 2568 นะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษ 2568 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวม ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านได้เก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดีในทุกๆประการเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขออนุญาตบอกดวงดาวเด่นๆที่จะย้ายภายในช่วงปี 2568 นี้นะ จะมีดาวพฤหัสนะคะที่จะย้ายถึง 3 ครั้ง มีดาวราหูแล้วก็มีดาวเสาร์นะคะ ช่วงเวลาเนี่ยก็คือจะตกอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเลยนะ แล้วพลังงานนะคะตามไพ่ยิปซีของชาวราศีเมษเนี่ยเป็น The Sun เกิดขึ้น นั่นบ่งบอกว่าดวงของคุณนะภายในปี 2568 นี้จะมีเรื่องราวดีๆ การประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีนะคะเป็น ปีทอง ปีมงคล ปีที่เฮง ปีที่มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะ เรามาดูกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีกันเลยนะ ต้นปีเนี่ยคือดีมากๆนะ ต้นปีตั้งแต่มกราคม ตัวคุณเองนะคะ จะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานตั้งแต่ต้นปีเลยนะ มีในเรื่องของการได้รับผิดชอบในสิ่งที่เราก็รู้สึกว่าเราถนัด นะคะ ได้รับผิดชอบในสิ่งที่ถนัด ได้รับผิดชอบในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำแล้วตรงกับความสามารถ ได้อยู่รายล้อมไปกับบริวารที่ดีนะคะ ได้ทำงานในสิ่งที่คุณรัก หรือการทำงานของคุณเนี่ย เราได้รับการยอมรับจากเจ้านายบริวารลูกค้า แล้วตัวคุณเองนะคะ ก็มีพละกำลังที่ดีมากขึ้น มีความทะเยอทะยาน มีความสุขกับการทำงานหาเลี้ยงชีพ มีความสุขกับการได้ทำได้รับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะคะ หน้าที่การงานต่างๆประจำช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ถือว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆ แล้วในปี 2568 นี้นะคะ จะเห็นว่าชาวราศีเมษตัวตนของคุณเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งถ้วยมา หนึ่งถ้วยมันบ่งบอกถึงการที่คุณมีความสุข มีความสุข มีความเต็มเปี่ยมนะคะ ทุกอย่างในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะมีพลังงานบวกในการใช้ชีวิตมากขึ้น มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานดีๆ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรค หรือว่าไม่ว่าจะเจอกับเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า แต่กำลังแรงกายแรงใจคุณดีมากขึ้นกว่าเดิม คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็มีความ รักตัวเอง รักคนรอบข้าง รักทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ คือเป็นปีที่คุณเนี่ยจะไม่ค่อย มีความวิตกกังวลเท่าไหร่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องดีเกิดเรื่องไม่ดีคุณก็มีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมกับการเผชิญกับสิ่งดีๆนะคะมาตกในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่าช่วงของโชคลาภโดดเด่นนะคะหรือใครที่ลงทุนอะไรเอาไว้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีได้รับกำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยค้าขายนะคะหรือว่าทำกิจการทำงานประจำใดก็ตามก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้เงินพิเศษได้เงินก้อนลงทุนก็จะได้กำไรนะคะหรือนะใครที่เสี่ยงโชคลาภลงทุนหุ้นหวยก็มีโอกาสที่จะได้เรื่องของเงินทองนะได้จับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นหากคุณกำลังทำธุรกรรมทางการเงินรอคอยเงินก้อนกุมภาพันธ์นี้นะจะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรวมไปถึงนะคะใครที่มีคนรักมีคู่ชีวิตนะหรือว่าโสดอยู่ก็ตามก็จะมีเกณฑ์ที่ได้รับของมีค่าจากคู่ชีวิตคนที่เข้ามาจีบก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความจริงใจนะคะสายเปย์หรือพยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าสำหรับเขาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะบอกว่าชาวราศีเมษนะคะคุณจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินที่มีระบบระเบียบพิถีพิถันในการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะเราจะมีเป้าหมายที่เราอยากจะมีเงินเก็บหรือใครกำลังมีเป้าหมายว่าจะปลดหนี้ปลดสินเนี่ยในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน ตกมาในช่วงมีนาคมนะต้องบอกว่าประมาณช่วงมีนาคมเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่เราเนี่ยมีไฟมาตั้งแต่ต้นปีนะคะแล้วก็ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ยความโชคดีความรวดเร็วรายได้ที่มันพุ่งเข้ามากระฉูดเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่มกรากุมภาแล้วทุกอย่างมันลงตัวตกมามีนาคมเนี่ยคุณจะเป็นอาการเหมือนเราไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราจะอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นเราจะเบื่อกับการทำอะไรใหม่ๆมันเป็นช่วงเวลาที่อยากพักหลายๆท่านก็คงจะเหนื่อยมาตั้งแต่ทั้งช่วงส่งท้ายปีมาต้นปีทำงานแบบไม่ได้พักเลยนะคะพอมาในมีนาคมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเวลาที่คุณไม่อยากทำอะไรไม่อยากเอาอะไรมีโอกาสใหม่ๆมาเราก็ไม่ค่อยสนใจหรือเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่จะทำยังมีความสุขกับสิ่งเดิมที่กำลังทำอยู่นะคะเราก็พยายามที่จะนะอยู่กับตัวเองพักผ่อนหาเวลาพักผ่อนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะหรือรวมไปถึงในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญ ไปสะเดาะเคราะห์นะคะหรือ ไป หารางวัลชีวิตให้กับตัวเองนะไปในที่สงบสงบไปเที่ยวทะเลไปผ่อนคลายไปเที่ยวกับธรรมชาติหรือถ้าใครไม่มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวมันก็บ่งบอกถึงการพักผ่อนการอยู่กับตัวเองนะคะการกลับมารักตัวเองรักตัวเองดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองนะรวมไปถึงการให้รางวัลชีวิตตัวเองนะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เรามีความสุขนะคะหรือมันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยไม่ได้ขวนขวายในความมั่งมีกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ก็จะทำให้ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนักในช่วงประมาณมีนาคมตกมาเมษายนเนี่ยเราจะเริ่มกลับมามีความกระตือรือร้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลับมาสดชื่นกลับมามีความสุขสำหรับคนที่โสดอยู่ก็กำลังจะมีโอกาสได้เจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่าถูกใจหรือถ้าคุยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สารภาพความรู้สึกนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราจะสดชื่นมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้เราก็กระชุ่มกระชวยหัวใจกลับคืนมาอีกครั้งนะคะรวมไปถึงหน้าที่การงานที่คุณได้ทำเนี่ยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เรามีความสุขนะคะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีพรสวรรค์ที่มีประสบการณ์ที่มีเนี่ยออกมาทำงานได้อย่างเต็มที่มันก็เลยเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขแล้วเรื่องของรายได้เนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อต้องบอกก่อนว่ามีนาเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะใช้จ่ายตามความสุขความสบายใจอยากกินก็ซื้ออยากจะให้อะไรตัวเองก็คือซื้อจะไม่ค่อยคิดมากสักเท่าไหร่นะคะก็คือใช้จ่ายที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะจ่ายอาจจะแพงหน่อยแต่คุณรู้สึกว่าเราได้มาแล้วแล้วมันจะเป็นความหายข้องใจอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมีโอกาสได้จ่ายได้ซื้อนะก็ถือว่า มันเป็นช่วงเวลาแห่งการใช้จ่ายเนาะเนื่องจากช่วงต้นปีเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยของคุณมาแล้วนะคะพอตกมาพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ปังมากแล้วก็ดีมากนะคะแล้วก็มีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการเงินก็คือปังมากๆโชคลาภวาสนาเด่นด้วยนะคะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าการได้ทรัพย์สินการได้เงินทองได้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าเงินที่เข้ามาง่ายๆนะคะเงินได้ง่ายจะทำอะไรเราก็รู้สึกว่ามันมีช่องทางในการหาเงินอยู่ตลอดแล้วบวกกับตัวคุณเองเนี่ยพฤษภาคมเราจะมีไฟในการทำงานหาความรู้มีความขวนขวายที่อยากจะมองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองนะคะหลายท่านมีโอกาสที่อยากจะลองไปศึกษาต่ออยากลองออกไปเรียนต่อนะคะอยากทำอะไรที่เราเหมือนกับหาความรู้ให้กับตัวเองหรือหากกำลังมองหางานใหม่ในช่วงพฤษภาคมนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่หรือการขยับขยายแล้วงานใหม่หรือการขยาย ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นการพัฒนานะคะความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นด้วยนะไม่ใช่ว่าย้ายงานไปแล้วตำแหน่งน้อยลงเงินเดือนน้อยลงนะมันจะเป็นความก้าวหน้าที่คุณรู้สึกว่าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันก็คือเป็นการเพิ่มศักยภาพให้แก่คุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะตกมามิถุนายนนะ มิถุนายนก็มีดาวพฤหัสย้ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะบวกกับมีไพ่ The Hierophant เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการสื่อสารการเจรจาค่อนข้างที่จะโดดเด่นหากจะต้องไปติดต่อสื่อสารเจรจาเรื่องใดนะคะทำธุรกรรมทางการเงินหรือใครที่ทำค้าขายหรือใครที่ต้องไปสัมภาษณ์งานนะไปทำอะไรก็ตามที่เราจะต้องมีการสื่อสารการอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายนะงานบริการนะหรือรวมไปถึงใครที่กำลังจะไปทำบุญไปขอพรนะช่วงนี้นะคะการที่คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานความสำเร็จนั้นให้แก่คุณนะคะหรือหากใครที่กำลังพยายามที่จะเข้าไปอยู่ใกล้กับผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอความรู้ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะมาในช่วงกรกฎาคมก็จะมีดาวพฤหัสเนี่ยย้ายอีกรอบเช่นกันนั่นมันบ่งบอกว่าแล้วมี The Emperor ด้วยนะ ดวงการงานของคุณเนี่ยก็จะเด่นมากๆนะคะบวกกับคุณเองเนี่ยจะได้ทำงานในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันได้รับผิดชอบในสิ่งสำคัญบางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอยู่ในระดับผู้จัดการเจ้านายนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยธุรกิจกิจการที่คุณทำที่คุณก่อร่างสร้างตัวมาตั้งแต่ต้นปีกลางปีพยายามที่จะศึกษาหาเทคนิคใหม่ๆเพื่อพัฒนาธุรกิจของตัวเองใช้เวลาเพียงแค่3เดือนเท่านั้นนะคะมันก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะความรู้ความสามารถได้เอาออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะเริ่มเห็นฐานถึงความมั่นคงเริ่มก็คือ จับต้องได้อะว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมาถูกทางแล้วนะคะหรือใครนะคะที่กำลังรอในเรื่องของการซื้อบ้าน การซ่อมแซมบำรุงที่อยู่อาศัยนะคะการ ซื้อที่ดินการรอคอยมรดกการทำประกันหรือ รอคอยเงินที่ต้องการขายอสังหาเนี่ยช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่สำเร็จสมหวังรวมไปถึงนะคะใครที่กำลังอยู่ในการสอบแข่งขันการรอบรรจุเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะงานข้าราชการเนี่ยยิ่งโดดเด่นด้วยเช่นกันก็จะเกิดขึ้นในช่วงกรกฎาคมนะคะส่วนใครที่กำลังนะคะรอคอยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานอยู่ต่างแดนหรือไปทำงานกับชาวต่างชาติไปทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่องค์กรต่างชาติเนี่ยช่วงกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นการบรรจุนะคะนั่นหมายความว่ามันมีความมั่นคงเรามีฐานของความมั่นคงเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทำให้คุณเองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอบอุ่นใจมีความรู้สึกว่า เราเป็นเสาหลักได้นะคะเรื่องความรักเนี่ยจะต้องบอกเลยว่ากรกฎาคมนี้เนี่ยจริงๆความรักนะคะใครที่มีแฟนมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยความรักก็จะดีแต่ว่าคุณเองเนี่ยจะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดนึงเนื่องจากเราทำงานเยอะเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นเรามีการเติบโตที่มันก้าวแบบพัฒนาหารายได้ได้มากกว่าคู่ชีวิตหรือเรามีความรู้สึกว่าเรามีความมั่นคงมากกว่า นั่นก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะอาจจะมีความค่อนข้างแข็งๆไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยรู้สึกรักใครไม่ค่อยรู้สึกรักแฟนยิ่งถ้าโสดอยู่นะคะหรือความสัมพันธ์อยู่ในช่วงคุยๆเนี่ยกรกฎาคมนี้คุณจะไม่สนใจคนรักเลยนะคะพอมาในช่วงสิงหาเนี่ยด้วยความที่งานลงตัวนะคะมีโอกาสได้ฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นการได้ทำอะไรที่มันยากขึ้นเนี่ยนะคะได้กิจการที่มันเติบโตมากขึ้นก็ส่งผลให้ราชาถือเหรียญคุณจะมีเงินที่มากขึ้นมีความมั่นใจในเรื่องของรายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ เงินได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้กำไรโชคลาภจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองนะก็จะเป็นช่วงที่เราจะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะแต่การใช้จ่ายอะค่ะมันเป็นการใช้จ่ายเพื่อพัฒนาตนเองนะคะ ปรับปรุงภาพลักษณ์ตัวเองปรับปรุงธุรกิจที่ทำนะคะหรือว่า ดูแลตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีเหมาะสมกับฐานะหน้าที่การงานหรือเหมาะสมกับสิ่งที่ทำอยู่เพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีโอกาสดีๆเข้ามาอีกนะคะแล้วมาในช่วงประมาณเดือนกันยายนเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางคุณอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะประมาณช่วงกันยายนนะก็จะมีติดขัดบ้างถ้ายิ่งใครจะเดินทางในช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็ต้องระวังการตกรถตกเรือนะคะถ้าต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องดูเที่ยวบินไฟบินดีๆเพราะมันมีอุปสรรคนะมันมี ปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องดูเรื่องของความละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นกว่าเดิมหรือใครนะคะที่จะไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศแต่ว่าจะต้องเดินทางทำงานหรือว่าต้องใช้รถใช้ยานพาหนะช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของรถเสียต้องซ่อมรถต้องจ่ายเงินประกันนะคะมีเรื่องที่เราจะต้องเกิดอาจจะอุบัติเหตุจากการเดินทางก็เป็นไปได้อยากให้ระมัดระวังด้วยนะมีเรื่องให้คุณจะต้องได้เสียทรัพย์ไปกับการเดินทางนะคะ หรือใครที่กำลังรอในการออกรถใหม่ในช่วงกันยายนเนี่ยประมาณปลายปีเนี่ยนะคะจะประสบความสำเร็จได้รถใหม่หรือได้ปลด ปลดหนี้ปลดสินเกี่ยวกับเรื่องรถมีเงินมาปลดรถนะคะโปะหนี้รถหมดนะประมาณนั้นนะมาในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะคะระวังในเรื่องของการมีปัญหากับความสัมพันธ์กับคนรักด้วยนะคะหรือใครที่ทำงานกับหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนมีบริวารเนี่ยก็อาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจมีความสัมพันธ์ที่มันมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะความไม่ยุติธรรมหรือ อาจจะไม่เข้าใจกันการผิดพลาดกันอะไรประมาณนี้ใครมีรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยตุลาคมมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักนะคะเนื่องจากตั้งแต่กรกฎาคมมาเนี่ยต่างคนก็ต่างทำงานนะตัวคุณเองก็โฟกัสเงินแล้วก็มีภาระมาด้วยนะและก็มีในเรื่องของภาระหน้าที่การเดินทางการได้อยู่ไกลคนรักบวกกับการที่ทำให้เราไม่ได้มีเวลาอยู่ใกล้กันมันก็เลยทำให้มาตุลาคมเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเหมือนกับมันสะสมมาเนาะก็อาจจะมามีประเด็นกันเกิดขึ้นในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การทะเลาะกันนะคะหรือว่ามีเกณฑ์การแยกกันอยู่คนโสดอยู่เนี่ยก็คือจะไม่มีใครเลย แต่มันจะมีความเหงา ช่วงกรกฎาถึงกันยาเนี่ยเราสนุกกับการหาเงินทำงานเดินทางอยู่มันก็เลยไม่เหงาเจอคนเยอะด้วยแล้วก็มีโอกาสมากมายแต่พอเราเริ่มเหมือนกับว่าต้องใช้จ่ายเยอะในช่วงกันยาเนี่ยตุลามันเริ่มเหนื่อยล้านะคะมันเริ่มหมดแรงมันหมดความทะเยอทะยานไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าสักเท่าไหร่มันออกแนวอยากพักอยากหาแฟนอยากหาคนดูใจแล้วแต่ว่านะคะก็ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาเป็นคนรู้ใจคุณสักเท่าไหร่นะแล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีในเรื่องของดาวพฤหัสจะย้ายด้วยประมาณต้นเดือนแต่วันที่2กับ2ตุลาคมนะคะจะย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎด้วยนะคะมันก็ทำให้คุณเนี่ย จะมีการทบทวนตัวเอง ทบทวนความ รู้สึกตัวเองทบทวนความสัมพันธ์นะคะหรือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้รับความรักที่ดีแต่มันกลายเป็นว่าเราพยายามที่จะอาจจะไปเรียนรู้ประสบการณ์ความรักจากคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่เหมือนเราเองจะไม่รู้เลยว่าคนโสดเนี่ยสเปคคุณอยากจะได้ใครกันแน่ที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตอยากได้คนเพียบพร้อมหรือแค่อยากได้ใครสักคนที่เข้าใจนะคะในตอนนี้ ตุลาคมนี้เราจะไม่ค่อยรู้ว่าเราต้องการใครบวกกับปัญหาที่มีกับ เพื่อนร่วมงานด้วยเนาะหุ้นส่วนบริวารด้วยหรือนะคะอาจจะใครที่ทำงานไกลบ้านแล้วอยู่ไกลครอบครัวบางทีครอบครัวทางบ้านนะมีภาระมีปัญหาแต่มันเป็นภาระเดิมๆเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณก็รับผิดชอบส่วนนี้มาตลอดจนคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการที่จะต้องเป็นเสาหลักมันก็จะทำให้คุณเนี่ย หมดเรี่ยวแรงนะคะตุลาคมนี้ไม่ดีไม่มีอะไรโดดเด่นแล้วก็อาจจะมีการทำงานที่ผิดพลาดด้วยแล้วอยากให้ระวังนะตกมาพฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายนเนี่ยไอ้ปัญหาต่างๆที่มันมีมาในช่วงกันยาตุลาเราจะสามารถคลี่คลายได้นะคะก็โชคดีที่ตัวคุณเองนะเป็นคนที่ด้วยความเป็นชาวราศีเมษอะเนาะคุณมีคนเคารพอยู่แล้วคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีคนคอย support ยังไงก็ตามก็มีคนคอยช่วยเหลือและมีคนที่จะเข้าใจคุณอยู่เสมอทำให้ในช่วงในพิจิกเนี่ยพฤศจิกายนเนี่ย นะคะ คุณก็จะสามารถคลี่คลายสิ่งต่างๆได้บางท่านเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้หลุดพ้นให้มีความโชคดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะประทานความสำเร็จสมหวังนั้นให้แก่คุณนะคะแล้วก็ใครที่รอให้ปัญหามันจบเนี่ยมันก็จะจบลงนะคะใครที่แบบมีปัญหากับคนรักแล้วอยากให้แฟนเปลี่ยนนิสัยในช่วงพฤศจิกานะคะคนรักก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณทำให้คุณยังรู้สึกว่าคุณได้รับความรักที่ดีแล้วใครที่โสดอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเองแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับเราดูดีขึ้นเราก็จะดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราเปลี่ยนทัศนคติปุ๊บนะเราไม่สนและสเปคอะไรต่างๆก็ทำให้เราได้เปิดโอกาสไปรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะบางท่านเนี่ยจะได้รู้จักกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนมีความรู้เป็นคนที่มีจิตวิทยาในการสื่อสารก็จะเข้ามาเป็นเหมือนสนับสนุนคุณเป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่เข้าใจคุณทำให้คุณเองก็กลับมาสดชื่นขึ้นเนี่ยค่ะพอตกมาช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยส่งท้ายปีนะจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล การเดินทางไกลไปใช้เวลากับครอบครัวหรือใครที่อยู่ไกลแฟนก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางเพื่อที่จะออกเดทหรือเดินทางไปเที่ยวกับคนรักเนี่ยนะคะหรือความสำเร็จสมหวังเรื่องของเงินทองมันก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ10เหรียญเนี่ยอยู่ในช่วงปลายปีจะได้เงินก้อนจะได้มีเงินจากทางไกลใครที่ทำธุรกิจออนไลน์จะได้เงินจากออนไลน์เนี่ยนะคะหรือว่าใครที่ทำธุรกิจแล้วเราพยายามที่จะประคับประคองต่อสู้ที่เริ่มต้นธุรกิจกิจการมานะมีติดติดขัดขัดบ้างประมาณช่วงกลางปีมาเนี่ยคือมันก็จะสามารถทำกำไรให้กับคุณได้นะคะถอนทุนคืนได้สำเร็จสมหวังมีเงินก้อนที่คุณพอชื่นใจความรักก็ดีนะคะการกลับมาเป็นครอบครัวหรือการได้พบเจอกับรักแท้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงปี 2568 นี้ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฮายในคลิปต่อๆไปด้วย สวัสดีค่ะ ส่วนใครนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่าง LINE Facebook Instagram นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ ใครที่ชอบดูดวงรายวันดวงส่วนตัวนะคะ จะอัปโหลดนะทางเพจ Facebook แล้วก็ Instagram เป็นกำลังใจให้ฮายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ